วันนี้ที่คำนวณงวดหน้าต่อนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณงวดหน้าต่อนะครับกาแก้บนก้อนบันแรกนะก็กราบสวัสดี FC ทุกคนสวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวย FC ทางช่องบ่าวทักษิณออนอตตี้ FC ทางมัดบารมีปู168นะครับเนาะ ก็สวัสดีออนอตตี้แฟนเพจของน้องไทเกอร์ด้วยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะถ้าเห็นหน้าพวกเราไปอะไรก็คือปลอมนะครับเนาะฮะเขาฝากบอกเตือนด้วยตอนนี้สิเป็นลมครับแล้วคอยกันสิเป็นบ้านะครับมื้อนี้ก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ FC ทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ เราประสบความสำเร็จนะครับ งวดนี้ก็ล่างออก 21 บนไม่รู้เลยครับหูดับไปเลยนะบนออก 63เนาะ863แต่ว่าก็ก่อนอื่นก็ยินดีด้วย กับ FC ทั่วประเทศทั่วโลก นะครับ แล้วก็ดีใจตื้นตันก็ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้มานานแล้วงวดนี้เป็นงวดที่2นะครับไอ้งวด547เราไม่ต้องนับงวดก่อนเราเข้า43บนงวดนี้ขอปูล่างนะครับแล้วก็ออกตัวเน้นนะครับตัวเน้นของผมนะผมบอกเลขผมมีอยู่4คู่ใบแดงนะเป็นแนวทางนะผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรถ้าผมรู้ป่านนี้ผมรวยไปแล้วนะครับก็อย่าไปเล่นเยอะนะครับสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายซื้อให้มีสตินะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยอย่าไปเชื่อมากนะครับไม่มีใครรู้หรอกในโลกนี้นะครับเนาะผมกล้าท้าเลยแม้กระทั่งตัวผมเองบอกเลขจนดังเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันออกอะไรถ้าผมรู้นะผมซื้อเยอะกว่านี้ครับผมจะถึกจักใบส่วนมากผมก็มีอยู่21อ่ะมีอยู่นะครับ ทีนี้ ก็ เลขงวดนี้ผมเน้นไปที่29 21 91แล้วก็25ใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ย25เนี่ยผมก็ยังบอกว่าผม ไม่ค่อยชอบเนาะผมชอบที่สุดก็เป็น29 21แล้วก็91ผมชอบอยู่3คู่นะครับผมจะเขียนแล้วก็บอกแล้วก็คลิปเราคนดูมีแต่4ล้านไม่ว่าทุกช่อง YouTube เนี่ยผมพูดแต่เรื่องเดิมนะครับ เสียดายกุ้งเน่าเก้าหนึ่งเฮาบ่ยอมมานะครับมาแต่หนึ่งจะว่าเป็นหยังปูไห่หนึ่งมาเฮากะยังได้2มาใส่ก็เป็น2 1แล้วก็ไม่ต้องกลับด้วยเนาะใครที่ซื้อลอตเตอรี่เหมือนผมว่าผมซื้อโชว์แล้วก็ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอย่างที่บอกครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเนาะตอนนี้มันน่าจะกลับมามีกระแสอีกนะครับมีกระแสก็ ต้องระวังด้วย <laughs> ถ้ามีอะไรก็ผมทำเต็มที่แล้วนะครับทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็พร้อมลุยเพื่อทุกคนนะครับถ้ามือนี้ถูกต้องมืออื่นไม่ต้องย่านนี้อย่างได้อพี่น้องอ่ะก็ตามสัญญาที่พูดไว้ว่าจะแก้บนแล้วก็จะให้ต่องวดหน้าเลยงวดหน้าออก2 มกราไหม โอ้
30 ธันวา
บอ2 มกราได้ปีนี้
บ่
แม่ปีนี้เลื่อนไป2 มกรา โอ้ค่อยกับปวดมือเนาะจะให้ค่อยถือหยังถือซอยเนี่ย ถือซอยถือไปของเดียวกัน อ่ะก็งวดหน้าเนี่ยเลขจะออก2 มกราคม 2568ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมงานไหว้ครูนะครับใครที่ถูกหวยงวดนี้ไปรอถูก2 มกราคมไม่ทันแล้วนะอ่ะก็ขอเรียนเชิญ FC ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ จะมีบอดอกทั่วโลกครับว่าไปซื้อละพี่น้อง ขอเรียนเชิญ FC ทุกคนนะครับ มาร่วมงานไหว้ครู3 มกรานะครับเวลา 10 โมงเช้านะครับ3 มกราคม 2568 เวลา 10 โมงเช้านะครับเนาะขอเรียนเชิญนะครับในงานมีเหรียญแจกรุ่นที่3ชื่อรุ่นว่ารวยไม่เลิกจัดสร้างเพียง 2,568 องค์แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นผมเปิดจองพวก พิมพ์หนึ่งเลยสำหรับรวยไม่เลิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำสร้างแค่9องค์ในโลก เนื้อเงิน แท้สร้างแค่99องค์นะครับมีลุ้นลงยา29องค์เนื้อนวะ สร้าง999องค์มีลุ้นลงยา299องค์ เนื้อ3กษัตริย์สร้างแค่499องค์แล้วก็ เป็นเนื้อทองแดงลุ้งคะสีแล้วก็ลุ้นลงยานะครับสร้างเพียง 2,999 องค์นะครับแล้วก็ชุดกรรมการแค่59ชุดพอนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเปิดจองรอได้รับเหรียญหลัง3 มกราใครจองทันก็ทันไม่มีสนิทไม่มี VIP นะครับเนาะแต่อาจารย์เอาไว้เองกับ10เหรียญละยอกแล้วพี่น้อง ผมขอเอาไว้เองก็คือเหรียญทองคำนะตอนนี้ทองคำยังว่างนะครับ ทองคำก็น่าจะราคาตอนนี้ราคาขึ้นแต่ผมเช็คอยู่เพราะว่าเราเปิดแค่ราคาจองนะราคาจองก็ไม่แพงนะครับตามจองค่าเนื้อล่างสุดนี่รายการ5นี่ก็แค่399นะครับเนาะอ่ะ ส่วน ID Line ก็ @536ggkxt นะครับเนาะอ่ะทายไลน์เห็นไหม นี่นะน้องเอากล้องถ่ายไลน์ตรงเนี้ย นี่เนี่ย
จะขึ้นหน้า
เดี๋ยว
ไลฟ์สดเลยดีกว่า
ไปขึ้นภาพเอาก็ได้โอเคเดี๋ยวไปขึ้นภาพเอาอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวแก้บนก่อนเราที่จะไปงวดหน้านะครับงวดหน้าเตรียมตัวเลยนะครับอันแน่นอน ไม่ต้องห่วงอ่ะ เอาแป้งมาเข้าไปนี่อย่างที่ได้พูดไว้ว่าถ้าถูกหวยเนี่ยผมจะเอาแป้งเทใส่หัว3ป๋องแล้วก็ไปเซเว่นพร้อมใส่โบแดงผมคนจริงอยู่แล้วจำได้ไหมปู่มาหัวเราะรอแล้ว
ได้หัวล้อแล้วได้หัวล้อแล้ว
เราได้หวยอีหลีคอยที่มั่นใจมากเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมก็เพราะเสียงนั่นแหละผมไม่ได้เอาใส่นะครับทุกคนผมก็นึกว่าเสียงนกเสียงกาไปตอนแรกก็คิดว่าเอฟเฟกต์เจ้าของเนี่ยสิมาแกล้งคนมันว่าแมนเล่าหัวขวนหยังหอยหูแล้วใครตัวข่อยยังมาไปแค่เซเว่นก็คอยบอกว่าไปงานยิวบัวขาวนี่เว้ย เอาเทื่อหนาข่อยบอกไปแล้วเทื่อหนาข่อยไปรถตัดปูรถตัดสมเด็จเลยมา เอาแป้ง3บ่3มานี่
มันก็เด้งออก
เอา 3ป๋องก็ได้ เอา5ป๋อง ไปรถตัดสมเด็จ2 มกราแม่ตื่นเช้ามางานไหวคู่อีกไปนี่ บอกส่วนในงานไหวคู่เด่นบ่หมอหมออ่ะโอเคพี่น้องมาแก้บนครับเดี๋ยวบอกปูกัน ขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ สมปรารถนา บ่เห็นให้เสียชื่อเสียง บ่ให้คนด่าเขาได้ อันนี้ของใครไม่รู้นะฝากมาเดี๋ยวผมถวายให้นะครับดอกไม้นะมีคนส่งของมาถวายปู่นะครับมีคน ร่วมบุญ ผลไม้เดี๋ยวผมจะแก้บนด้วยนะครับใครจะร่วมบุญก็นั่นแหละ @536GGKT หรือว่าไม่ต้องโอนมาให้ผมหรอกไปทำบุญที่ไหนก็ได้นะครับส่วนใครอยากถวายผลไม้ที่ตำหนักก็ฝากผ่านผมมาก็ได้นะ @536GGKT ระวังนะครับเลขบัญชีผมมีแค่บจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะนอกนั้นคือปลอมหมดเลยอย่าไปเชื่อมิจฉาชีพนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราแก้บนกันก่อนก็อ่ะพี่น้องโอ้ยังไรแหมเปลี่ยนเหมือนอาบน้ำมาใหม่ได้นี่ เอาโบกก่อนนะ ไอ้มาสามคน เลยผมมาได้เทเองเนี่ย
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
เบาทัก เบาทัก เจ้ากับหัวขาวเพื่อนกัน
เราทำน้ำนะ
โอ้
เบาทักกับทีโดนเพื่อนกัน
ไป
เอาแบบ
เฮ้ย
จัดเต็มเลยเลย
เดี๋ยวคนนู้นนะ
จัดเต็มเลย
เอาที่พวกมึงสบายใจแล้วก็คิดว่าจะได้เงินเดือน
จัด เอา เปลี่ยนอะไรนะ
ดีแล้วใครว่าเขาไป
นี่นะครับเนาะ
เอา
แก้บนให้อาจารย์นะครับเนาะ
บักลามกันฮะ
สามสองหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย ส่งกูขาวเหมือน
เอา
บักลามบักลาม มาเบาทักถือกล้องให้เรามาดิจะเว่าหยัง
เอาคือการขอให้เรียกเข้านะครับเนาะ
เก้อถือให้เรามา
อันนี้มันมักสิเด้งออกนี่กดนั่นเด้อ
เอาปัวเจ้าหัวขวนไข่กันเหรอเอา เอ้ยเอาได้เอา
เข้านะครับเนาะ
เบาทักครับโทษได้เด้อโทษเด้อ
สาธุเด้อปูเด้อทำแก่บนเลยเด้ อ
เอ้ย
เอาพี่น้องเนาะเข้าเลยนะครับเนาะตามสัญญานะครับที่คุยกับอาจารย์
ตามสัญญาแล้วก็ใครพูดกับผมไว้
ครับ
ว่าถูก2ตัวก็จะทำเดี๋ยวผมโพสต์รูปลงเอารูปตัวเองมาเม้นด้วยนะครับ
ใครบนอะไรสัญญาอะไรนะครับนะ
ต้องสัญญาก็ต้องเป็นสัญญาสัจจะวาจานี่สำคัญนะครับกรุณารักษาคำพูดด้วยนะครับเนาะ นี่แหละคนจริงให้ในเบิงเหลืออย่างหนึ่งครับเดี๋ยวจีไทยคลิปให้ยูดอกที่ไปเซเว่นสภาพนี่แหละเดี๋ยวเห็นในเบิง สวัสดีพี่น้อง <laughs> ไปเซเว่น
ครับสวัสดีนะครับเดี๋ยวไปเซเว่นกันนะครับเนาะหลังจากนี้นะครับเนาะ
ไปเซเว่นกันไป เดี๋ยวมันอีกจีคำนวณงวดหน้าต่อนะครับ ก็2 มกราคม 2568 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าออกอะไรนะครับส่วนมากก็เฮฮาคอนเทนต์ นะครับถ้ารู้ก็คงไม่ต้องลุ้นก็โปรดใช้สติ ผมกล้าท้าเลย ว่าทั้งโลกเนี้ยไม่มีใครอย่างรู้ว่าออกอะไร แม้กระทั่งตัวผมเองนายณัฐพงศ์สุพิษหรืออาจารย์นอตตี้นะครับไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนทุกคนอย่าไปซื้อเยอะถ้าทุกคนไม่ซื้อไม่เสียตังค์อ่ะถามว่าซื้อแล้วจะได้ตังค์ไหมอันนี้ไม่รู้แต่ว่าซื้อแล้วเสียเงินแน่ๆเสียครับฉะนั้นมีสติแล้วก็สนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายผมก็ซื้อลอตเตอรี่ให้ดูนะครับผมไม่ได้บอกให้ไปเล่นใต้ลงใต้ดินนะ ซื้อให้ถูกกฎหมายนะครับเนาะหรือว่า N3 บอกเอาให้ถูกกฎหมายครับพี่น้อง แล้วก็มีสติทุกการเล่นเราไปเห็นที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่ให้มีสติผมกล้าท้าเลยคนนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกถ้าคนนั้นเขารู้คนบอกมันต้องรวยไปแล้ว ถ้าคนบอกยังลำบากอยู่ แล้วเราจะไปเชื่อได้ไงฉะนั้นมีสตินะครับแม้กระทั่งตัวผมเองบอกจนดังจนถือจับจนหยังกระซางผมบ่เคยหูเลยว่าเลขออกหยังผมกล้าสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมก็ให้ไปเป็นแนวทางซื่อๆครับมักกะตามบ่มักกะพานฉะนั้นแหละเด้อพี่น้องแล้วก็ระวังอีกเรื่องนึงฝากหลายๆมิจฉาชีพมันหลายๆนะครับพี่น้อง
นี่มาเม่นเต็มอยู่นี่
มิจฉาชีพมาเม้นกด ก็ระวังด้วยบล็อกได้ได้มาเราต้องกดแซม อ่ะมิจฉาชีพมาเม้นโปรดระวังนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ทักไปหาใครไม่แอดเพื่อนไปถ้าคิดว่าได้คุยกับอาจารย์ไม่ใช่นะอย่าไปเชื่อนะครับแต่เมียทักมายังไม่ได้ตอบเมียยังบอกเฟซผมว่าขั้นเศร้าอยู่นี่ บัดที่นี่กะ3 มกรานะครับขอเรียนเชิญร่วมงานไหว้ครูนะครับเวลา 10 โมงเช้าเจอกันนะครับในงานมีเหรียญแจกส่วนเย็นนี้ผมจะเปิดจองเหรียญเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องจองนะครับแต่ตอนนี้เฮียอะไรเนื้อทองคำน่าจะเต็มแล้วนะครับ9 องค์นะ <laughs> มีแค่9 องค์เหลือ8นะครับเพราะองค์หนึ่งผมเอา <laughs> บสนแหละครับผมมาจับฉลากเลยผมเดียวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันที่3งานไหว้ครูนะครับเพราะหวยออก2 มกราเดี๋ยวเราคำนวณงวดหน้ากันต่อ นะครับเนาะหากคำพูดไหนมันดูขี้โม้ขี้คุยอะไรไปก็กราบขออภัยในความไม่เหมาะสมนะครับเนาะให้โดนเลขเข่ากับพี่น้องก็ให้ได้ดีใจเนี่ยก้อนหน้านี้ก็ว่าเข่าดอกตึกตะดานะครับกับหัวก็มาเข่า 43 แล้วก็มาเข่า นี่แหละอันนี้ยังก็
21
21นี่แหละพี่น้องก็เลยให้ขี้โม้จักหน่อยเป็น character นะครับเด้อตัวจริงก็ไม่เป็นคนยังสั้นนะครับเนาะบ่ได้ขี้โม้ขี้คุยนะครับเนาะตัวจริงขี้อวดซื่อๆ
เป็นการ character เป็น character
<laughs> ขี่ใส่ส่งว่ำนั่งเถื่อโอ้ยเอาคำนวณต่อเด้อพี่น้องบัดนี้ ว่าคือผีบ้าเนี่ยคอยที่ไปเซเว่นสภาพนี้ดีบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวถ้าออกข่าวบักอาจารย์น็อตเป็นบ้าเนี่ยโอ้ยเนาะไปซอยเอาคอยเด้อพี่น้อง
ออกข่าวแน่นอนล่ะจะเบิ่งรถนี้
แม่มันนี่ อาจารย์หนักแล้วนะเบิ่งเด้อคนที่มาได้ยาดาผมนะครับผมบ่นไว้พี่น้องเอ้ยผมก็เป็นบ้าละขันเขาอยากมีสติปุ่นละไปฟังอาจารย์เบียร์บุญครับคนตื่นทำเด้อเขาสิได้มีสติเพิ่มเติมนะครับเด้อพี่น้อง
อาจารย์นอตตี้คนตื่นหวย
ของเราทนตื่นหวยนะครับเนาะตื่นหวยก็
เนาะ ครับ
เอาคำสอน ผมว่าอาจารย์เบียร์สอนในโลกความจริงเนี่ยก็ถูกแล้วเอามาใช้ครับมันดีที่สุดจะได้เตือนสติเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันอันไหนอันนี้ผมความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็ชอบผมเชื่อของผมนะครับเนาะแต่ว่าก็ให้ทุกคนมีสตินะครับ มีสติทุกการกระทำเชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งผมอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับผมนะอ่ะ งวดหน้าเดี๋ยวมันออกยัง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนพี่น้องส่งผมกับหัวก็เอามาใหม่
86321
321บ่
86321
ผมว่าเป็น097 863 21เบ้าบ่ต้องกลับเลยตัวนี้
เอา
ใส่สูตรได้ว่าบางทีเห็นบ่ในนี่ก็มีแต่21เห็นเนาะ
อืม
ในนี่ก็ยังมีแต่21เด้ผมมากแห้ง เห็นบ่ เด่นมากเลย เห็นบ่นี่ผมวงกลมไว้29 21เห็นเนาะ เดี๋ยวกำลังเบิ่งสูตรใดเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่ได้พี่น้อง แต่ว่าเขาทั้งสองสูตร สมพอมันเข่าเนาะเก่าบ่ยอมมาเลย
เจอแบดเบิร์ด
เอา ลูกพอ บักลูกพอ
เสียบนี่
ได้อยู่ได้อยู่
8863บ่ไอ้
ได้อยู่
แม่นครับ
นี่เด้เอาสายชามแล้วมาซักเลยก่อนนะมันสิตัด
ถอดของเครื่องของบอกเลย
ไม่บักเกิดที่บอกเลขมากมึงบ่ เลขมากมึงเลขหยังมัน
ย่านอยู่ 4152เหรอ
มานี่ละ วันนานี่เอา
225ก็ซื้อเด้อครับพี่น้อง
โอเค พี่น้องคำนวณแป๊บหนึ่งครับใส่เวลาแป๊บหนึ่ง
โอ้ยโทษครับ
ผมนี่คำนวณผมใส่เวลานะครับสมองผมบ่ค่อยได้ใส่ผมบ่มี <laughs> เก้า หลังๆคนที่เศร้านับถือข่อยแหละเด้อว่าหยังครับว่านับถือผมว่าเป็นหยังแต่ผมยังบ่นับถือเจ้าของเลย ชายคนนี้เขาได้เป็นบ้า <laughs> คนตัดคลิปไปลงที่25เนาะ
เดี๋ยวไปตัดก็ได้
เอาไปตัดลงไป งวดนี้ไผสีดาดาเลยครับใจดีมื้อนี้
<laughs>
บักน็อตบักคุยมาทางมาเมื่อกี้ขอบคุณครับแล้วเนาะขอบคุณได้เด้อ
มีคนทักมาด่าข่อยในเพจก็มีนะ
ยังดอกด้าหลดมื้อนี้กับให้เป็นแต่เขาได้อยู่พี่บ้านเนาะ
ต้องไปด่าเรียกเขาเนาะ
ว่าถือกับหมู่เดี๋ยวข่อยสินำไปด่าอยู่
อ่ะ2 มกรา เริ่มต้นปีใหม่ ไปต่องวดที่3 2 มกรา 2568เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณไม่มีใครรู้ว่าออกอะไร ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ครับ ลอตเตอรี่เด้อซื้อหยังก็ได้ขอให้มี
สี่นะครับ
4ปล่อยก่อนครับไม่ลีลาซื้อหยังก็ได้ขอให้มี4นะครับส่วนชุดเจาะนะครับ
ที่ไหนบ้าง
เม็ดเดียว
มึงก็ใส่แบบนี้
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ท้ายดีกว่า เอาตัวนี้ไว้อ่ะ ส่วนชุดเจาะผมขอคำนวณแป๊บซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ตัวแรกนี่ ผมดูก่อน เดี๋ยวได้คิดแป๊บหนึ่งครับพี่น้องใส่สติก่อน ที่7นี่มันออกดูบ่
ที่เจ็ด ออกแล้ว
ที่7เคยออกไทยบ่
อืม
เดี๋ยวได้พี่น้องคิดแป๊บหนึ่ง
มันบ่ได้
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันมาแต่ใส่7นี่โอเค
มันใส่ไม่ได้มันใหญ่
ระหว่าง47กับ49นี่ มักตัวไหน
จังหวะเอาทั้งสองก็ได้
แม่นายเขียวมาเหมือนอยู่ เอา โอเค เขาจะเอา47ขึ้น ที่5ก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเบิ่งสูตรเก่ากันพี่น้องแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อใส่สติแป๊บหนึ่งมันจิผิดมันจิพลาดมันจิถึกได้อีก อันนี้ยังบัดนี้ เก่าโอ้โหบ่ยอมมาเลย บ่มาจักโตหากับบ่มาแล้วนี่ ได้หนีบ่มาแต่ครูนี่
ฟ้า YouTube 3,300
โอเค บ่
บ่ต่ำกว่า2 ล้านวิวว่ะ
4 4 1
กองขาก็บ่มีค่อยสองหนึ่งว่ะ
4 1 ระวังเขาดูจิบไปลงก่อนเนาะจ้องเลย
ฝากกดติดตามช่อง YouTube มาบารมีองค์ปู่ด้วยนะครับ
4 4 4 1 4 9
สองหนึ่งเป็นไงวะ
ผมว่าเก้าสวยกว่าผมเดี๋ยวเก้าขึ้นดีกว่าเนาะ
พุทธาพุทธา
อ่ะ เดี๋ยว สี่โอ้ยเขียนมาได้ โอ้พี่น้องมันมน นี่เขียนมาได้วะ โอ้มันเป็นอันอย่างลบหางเอ้ย อ่ะ4 9 4 1 9 1แก้มือ9 1 4 7โอเค4 9 1 4 9 7
รุ่นบักคัก
อ่ะนะครับเอาชุดนี้แหละ ที่ถือกระถือดอกอ่ะผมกะ <laughs> หยอกอ่ะ2 มกราคม 2568เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน ลอตเตอรี่นะครับเด้อซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสีมีสีอะไรบ้าง49 41 91แล้วก็47ครับฟังอีกครั้ง49 41 91แล้วก็47ครับ3ตัวมี491แล้วก็497 491แล้วก็497เม็ดเดียวตัวเดียวคือ4994นะครับเม็ดเดียวตัวเดียวคือ4994นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นลอตเตอรี่ไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนควรรู้ว่าตัวที่ผมชอบ อาจจะไม่ได้อยู่ตัวแรกนะครับผมเอาไว้ตำแหน่งเดิมก็ฝากเป็นการบ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณทุกคนวันนี้อย่าลืมแก้บนกันเดี๋ยวอาจารย์จะไปเซเว่น สิไปสภาพนี้แหละครับเขาเซเว่นห้าเขาด่าข่อยเฮ็ดจังไหนนี่พี่น้อง โอ้มาอายคนเนี่ยเนาะบ่เป็นหยังปูจำได้ไหมว่าเสียงหัวเราะ ที่ปู่ท่านขำวันนั้น ผมบอกแล้วถ้าเลขเข้ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วผมมาบอกพี่ทักว่าจิตผมถึงจำได้ว่า
เนี่ย
ปูรับรู้แล้วอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้สติวิจารณญาณนะครับ
ถึง
ใครไม่เชื่อก็ดูเฉยๆนะครับเพราะว่าอันนี้เชื่อส่วนตัวผมเองอย่าไปเชื่อตามผมนะผมพูดของผมเองนะก็ใช้สติด้วยนะครับเดี๋ยวจะว่างมงายอย่าไปงมงายนะครับอันนี้ของผมเองผมอาจจะเป็นบ้าก็ได้นะครับเนาะ ก็บอกแล้วว่าเสียงหัวเราะ ถ้าเลขเข้านี่มันถึงจะชัดเจนว่าท่านมีจริงท่านขำอะไรดูดิปูเป็นยังสีว่าขำเบิ้งสภาพนะครับ ท่านขำยังสี่ล่ะขำทาแล้วพี่น้องป้อแล้วก็ค้นลูกไอ้ ทาเลขว่าเขาเลยนี่ผมก็จะบ้าเอ้า เสียงขำอาจจะเป็นเสียงอื่นที่มันเข้ามาแต่ว่าพอเลขเขานี่แหละเป็นอย่างเราคือหัวขวน เนี่ยนี่คือสิ่งที่สำหรับผมนี่พิสูจน์สำหรับผมได้ผมกราบหลายๆปูขอบคุณแทนพี่น้องเพิ่นต่อไปนี่ คนที่มาสำนักหลายขึ้นแล้วก็3 มกราบ่มีหอนหมองจอดรถนะครับเจอกันพร้อมเนาะพี่น้องกลับมาอีกครั้งไงคนซาอีกครั้งไงคนซาใส่ปีใหม่ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านกันแล้วเนาะก็ยินดีด้วยครับทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อพี่น้องไปมากอะระวังห้ามกินเหล้าเด้อเวลาขับรถมาหอดเฮียนยังกินเด้อ เลิกได้ก็เลิกเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อก็ทำเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เชื่อมั่นในผม วันที่ผม ขาลงก็ยังมีพวกพี่คอย support นะครับอย่างที่บอกครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน ผมก็ สู้เพื่อทุกคนนะครับเมื่อคืนผมร้องไห้ผมกดดันมากวันนี้หายกดดันแล้วครับได้เป็นบ้าไปอีกโดนอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปเซเว่นเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปให้เบิ้งขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อฝากแชร์คลิปนี้ให้คนที่ลำบากได้เห็นนะครับสวัสดีครับ